หินแกะสลักเหล่านี้ มันคือร่องรอยวิญญาณพันปี มันคือคำสวดที่สลักไว้ ไปพิสูจน์ดู แล้วจะขนลุกกับตาเฒ่าครับ
ประติมากรรมที่ สาม ปราสาทตาเมือนธม สุรินทร์ ปราสาทตาเมือนธมสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด เพื่อใช้เป็นอโรคยศาลหรือสถานพยาบาลโบราณ ปัจจุบันอายุกว่า แปดร้อยถึงเก้าร้อย ปี ตั้งอยู่ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ การแกะสลักหินเน้นรูปดอกบัวและรูปเทพ สื่อถึงการเยียวยาและการคุ้มครองผู้คนให้พ้นจากโรคภัย
ขอบคุณครับ อยากฟังเรื่องอะไรคอมเมนต์มานะครับ ตาเฒ่าจะหามาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ